อาจารย์ทุกท่านเริ่มคิดทุกอย่างเป็นภาพ กันบ้างแล้วใช่ไหมคะเริ่มมองทุกอย่างเริ่มกำลังคิดบัวเชื่อว่าขออนุญาตเรียกตัวเองแทนว่าบัวนะคะในส่วนที่ทางบัวเองนี่นะคะ ได้รับผิดชอบที่จะให้ทางอาจารย์ทุกท่านได้มองเห็นภาพขั้นต่อไปก็คือเมื่อคิดเป็นภาพแล้วเรามาวางแผนกันค่ะว่าการที่จะให้ไปไปสู่ในเรื่องของผลิตงานวีดีทัศน์จนกระทั่งออกสู่โซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าออกตามสื่อต่างๆที่อาจารย์จะต้องไปเผยแพร่นั้นจะมีกระบวนการในการที่จะทำงานอย่างไรนะคะวันนี้เนี่ยที่เราจะคุยกันประเด็นการทำงานที่แท้จริงเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าหัวข้อด้วยกันพอทุกท่านเริ่มคิดเป็นภาพเริ่มรู้สึกจินตนาการกับตัวของท่านเองได้แล้วในโครงการของทุกของทุกท่านเองแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อมาเราจะมาคุยกันในเรื่องของการเตรียมงานผลิต ขั้นตอนในเรื่องของการเตรียมงาน จริงๆก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกว่าโอ้มันมันดูซีเรียสจังเลยจริงๆทุกอย่างค่ะบัวเชื่อว่าทุกท่านจะต้องมีการทำงานอะไรสักอย่างทุกท่านก็ต้องเตรียมงานขั้นตอนการทำงานผลิตค่ะจะมีอยู่สี่หัวข้อที่สำคัญและเป็นหัวใจอันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการสำรวจความคิดของพวกท่านเอง ว่าเรื่องที่ท่านจะคิดในการที่เตรียมการผลิตสื่อวีดีทัศน์ มันมาจากเรื่องอะไรวัตถุประสงค์ของการทำเรื่องว่าต้องการไปสื่อถึงใคร แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในสองประเด็นนั้นได้ก็คือท่านต้องมองเห็นว่ามันมีปัญหาถูกต้องไหมคะถ้าไม่มีปัญหาท่านก็คงไม่คิดว่ามันน่าสนใจพอหลังจากที่ท่านได้เห็นละประเด็นเรื่องวิเคราะห์เรื่องนะคะ ท่านก็ต้องมากำหนดเนื้อหาว่า เนื้อหาที่ท่านอยากจะเขียนบท อยากจะรวบรวมข้อมูล อยากจะนำเสนอเล่าโดยวิธีอะไรอย่างเช่นจะเป็นการสัมภาษณ์หรือจะเป็นการหาข้อมูลดิบเป็นการลงพื้นที่การกำหนดสโคปขอบข่ายเรื่องว่าเรื่องแค่ไหนที่ควรที่จะสื่อสาร ของของทางทางบัวเองเนี่ยจะพยายามเน้นในเรื่องของการทำงานบูรณาการอย่างหนึ่งคือป่าทั้งป่า ไม่สามารถเล่าได้หมด ดังนั้นในเรื่องของการกำหนดเรื่องเป็นประเด็นที่อาจารย์ทุกท่านต้องให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญ เรื่องของท่านที่ท่านจะทำประเด็นของท่านท่านต้องสโคปกำหนดเรื่องให้ชัดว่าจะสื่อสารใครปัญหาที่สำคัญอันดับที่หนึ่งคืออะไรรองลงมาคืออะไรมันจะเป็นการที่ทำให้พอสื่อสารทำบททำเรื่องครอบคลุมเนื้อหาของเรื่องเนี่ยมันก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะจนกระทั่งมาเป็นลำดับต่อมาค่ะคือในเรื่องของการเขียนบทแล้วก็ลงมาสู่ในเรื่องของการวางแผนการถ่ายทำ จะเห็นว่าการวางแผนมันจะเป็นเขาเรียกเหมือนพีระมิดหัวกลับที่ว่าวางภาพให้ชัด มาเรื่อยๆทำให้สโคปให้มันแคบลงจนกระทั่งมาถึงการทำงานผลิตจริงนะคะทีนี้เรามาดูในแต่ละหัวข้อเลยนะคะ อันที่หนึ่งค่ะในเรื่องที่เมื่อกี้บัวได้เกริ่นไปว่าเราจะต้องมีการสำรวจความต้องการแล้วก็วิเคราะห์ปัญหา สิ่งที่สำคัญก็คือ ต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนในเรื่องของอาจารย์นี่แหละค่ะที่จะผลิต อาจารย์แต่ละท่านอย่างเช่นโครงการอย่างอันนี้บัวขออนุญาตแชร์ไปด้วยกันแล้วกันนะคะเท่าที่เห็นอาจารย์แต่ท่านที่มีโครงการอยู่อย่างเช่น ในส่วนของ Healthy Trip ของอาจารย์ทางด้านทางด้านหน้านะคะที่ทำโครงการในเรื่องของสุขภาพ Healthy Trip เนี่ย ท่านเองก็ต้องมีสิ่งสิ่งที่สำคัญว่าวัตถุประสงค์ในเรื่องของการทำเรื่องนี้คืออะไรวัตถุประสงค์ในการทำที่ชัดเจนอย่างเช่นสมมุติว่าอยากจะให้คนในพื้นที่คนในโรงเรียนมีสุขภาพที่ดีเพราะเห็นปัญหาจากทุกขโภชนาการหรือว่ามองเห็นว่าในเรื่องของการที่จะไม่เป็นโรคภัยสิ่งสำคัญก็คือต้องมีสุขภาพที่ดีสุขภาพที่ดีมีหลายอย่างตั้งแต่ในเรื่องของการรับประทานอาหารและตั้งแต่ในเรื่องของการดูแลตัวเองอันนี้ก็คือเป็นในรายละเอียดปลีกย่อยแต่ประเด็นที่สำคัญคือต้องมีวัตถุประสงค์ในการผลิตที่ชัดเจน มีคอนเซปต์ที่ชัดว่าเราต้องการที่จะพูดในประเด็นไหนเรื่องเกี่ยวกับอะไร โดยที่กลุ่มเป้าหมายก็ต้องชัดเจนว่าใครคือคนที่จะเป็นผู้ที่ชมในในในสื่อของสื่อของเราหรือถ้าย้อนไปค่ะอาจารย์ในแต่ละท่านท่านทำเรื่องอะไรเรื่องนั้นใครคือกลุ่มกลุ่มเป้าหมายของของอาจารย์อย่างเช่นบางบางเรื่อง กลุ่มเป้าหมายชัดค่ะคือเด็กนักเรียนในโรงเรียน แต่บางเรื่องกลุ่มเป้าหมายคือคนในท้องที่ เพราะอาจารย์คือหัวหัวใจสำคัญของผู้นำความรู้ไปสู่ชุมชนและท้องที่ถูกต้องไหมคะดังนั้นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยอาจารย์ต้องเอ่อตีให้ชัด ว่าในแต่ละเรื่อง กลุ่มเป้าหมายคือใครนะคะ สิ่งสำคัญที่นอกเหนือจากนั้นที่คิดต่อต่อเป็นลำดับต่อมาก็คือในเรื่องของการนำเสนอ การนำเสนอที่เหมาะสมเนื้อหาที่เหมาะสมจะทำให้ผู้ที่รับสารหรือคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเรามีความสนใจในการที่จะรับฟังสารของเรานะคะบัวขอใช้คำนี้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเคยไหมคะบางทีเราไปดู วีดีทัศน์หรือไปดูอะไรที่มันเขาเรียกว่ายาวเกินไปยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงก็แล้วเราจะรู้สึกว่ามันไม่มีบทฮุกสักทีดังนั้นในเรื่องของการลำดับค่ะว่าสารคดีหรือว่าสื่อวีดีทัศน์ที่อาจารย์จะไปนำเผยแพร่ในแต่ละงานนั้นก็ควรจะพิจารณาว่า ควรจะเป็นกี่นาทีตามความเหมาะสมนะคะ ต่อมาค่ะในเรื่องของเอ่อสักครู่ที่ได้บอกไปว่าพอเราคิดในเรื่องของเรื่องที่จะทำแล้วจากนั้นเราก็จะเริ่มมาเจาะในรายละเอียดค่ะว่า เนื้อหาการกำหนดเรื่องเราวิเคราะห์จากอะไรอันนี้คือสิ่งที่สำคัญค่ะอาจารย์ทุกท่านเพราะว่าโครงการของอาจารย์ทุกท่านเองจริงๆแล้วเนี่ยหลักการอันนี้บัวต้องบอกก่อนว่า มันก็จะคล้ายๆกันกับสิ่งที่อาจารย์เขียนโครงการขึ้นมานั่นแหละค่ะโครงการโดยทั่วไปวิธีการเขียนก็คือเราก็ต้องรู้ว่าโครงการนั้นใครคือเป้าหมายของเราเรื่องของเราคืออะไร วัตถุประสงค์ในการทำโครงการในการที่จะสื่อ งานวีดิทัศน์ของเราก็เช่นเดียวกันเราก็จะต้องรู้ว่าเรื่องของเราคืออะไรวัตถุประสงค์ที่ต้องการที่จะทำคืออะไร ขอบเขตของเนื้อหาของเราจะมีแค่ไหนแล้วเทคนิคในการนำเสนอจะทำยังไงให้มีลูกเล่นต้องบอกก่อนค่ะว่าการผลิตสื่อก็เหมือนกับการเล่าเรื่องให้น่าสนใจค่ะอาจารย์ถ้ายิ่งอาจารย์เนี่ยมีวิธีการในการที่จะเล่าเรื่องอย่างเช่นสมมติบางเรื่องการนำเสนอบางครั้งถ้าเกิดว่าเรามาเล่าแบบเป็นแบบภาพเสียงบรรยายภาพถ่ายโดยทั่วไปมันไม่น่าสนใจแต่ถ้าเราเล่าผ่านคนล่ะคะ อย่างขอยกตัวอย่างเมื่อตอนเมื่อสักครู่ที่มีเรื่องของวัยรุ่นตั้งครรภ์ไม่พร้อม ความน่าสนใจของเด็กวัยรุ่นที่อยากจะฟังเขาไม่ฟังหรอกค่ะว่าปัญหาอัตราการท้อง สัดส่วนไปเท่าไหร่ท้องก่อนแต่งปัญหาของการทำแท้งอัตราเท่าไหร่ ไม่น่าสนใจเท่าเด็กม ห้าหรือเด็กม สาม มาเล่าให้ฟังเพราะเรียนไม่จบแล้วอุ้มลูกอยู่ แล้วมาเล่าให้ท่านฟังมาเล่าให้เด็กๆฟังว่าชีวิตเขาเปลี่ยน อนาคตก็เปลี่ยน นี่คือวิธีการนำเสนอค่ะอาจารย์ดังนั้น เวลาที่อาจารย์ทุกท่านทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ลองมองมองในภาคสนาม ดูว่ามันมีขอบเขตมันมีเขาเรียกว่าข้อมูลตรงไหนที่สามารถดึงมาใช้ดึงมาเล่าเรื่องได้นะคะดังนั้นตรงนี้คือสิ่งที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการคิดงาน production งานผลิตว่าบางจุดบางทีมองเป็นภาพเพราะบางครั้งถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่ในพื้นที่นั้นแล้วคุณมองเห็นเด็กที่มีปัญหา คุณมองเป็นภาพได้เลยว่าภาพนี้ถ้าเล่าด้วยภาพนี้มันสะเทือนใจ เด็กอินตามเด็กเข้าใจเพราะสถานการณ์ใดไม่ดีเท่าเด็กด้วยกันเองเล่าถ่ายทอดด้วยกันเอง ถูกต้องไหมคะอาจารย์ เด็กๆด้วยกันที่นั่งอยู่ที่นี้ก็น่าจะน่าจะคิดเหมือนกันคือโอ้ยเพื่อนเราเป็นคนรุ่นเดียวกับเราเป็นเรารู้สึกยังไง ดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจค่ะว่าถ้านำเสนอแบบน่าสนใจทำให้คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเราก็ คล้อยตามแล้วก็วัตถุประสงค์ก็เราของเราก็จะบรรลุก็คือว่าเขาก็สร้างแรงบันดาลใจในการที่จะรับเรื่องของเราไปนะคะ จากนั้นในเรื่องของเวลาความยาวในเรื่องของการจัดทำสื่อก็เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านต้องประเมินว่า มีเวลาที่เท่าไหร่ที่จะเหมาะสมกันนะคะแล้วสถานที่ที่ท่านจะออกไปเผยแพร่สู่สู่สู่สื่อสื่อช่องทางนั้นคืออะไรถ้าเป็นโครงการเกี่ยวกับโรงเรียนที่ท่านจะออกตามสื่อก็คือจะเป็นของทางโรงเรียนของท่านเองแต่ถ้าเป็นส่วนในของชุมชนที่มีเรื่องของการทำในพื้นที่ชุมชนก็จะเผยแพร่ตามศูนย์ราชการหรือว่าตามส่วนหน่วยงานต่างๆก็ว่ากันไปนะคะ ดังนั้นนี่คือโดยภาพรวมก่อนค่ะว่าในเรื่องของการวิเคราะห์และการการกำหนดเนื้อหาของเรื่องเนี่ยมีขอบเขต หลักคิดอย่างนี้เพื่อเป็นกรอบให้อาจารย์ทุกท่าน ในเรื่องของการเขียนบทเรามาดูกันนะคะถ้าเราสามารถที่จะเขียนให้เข้าใจง่าย มีการบอกถึงแก่นของเรื่องที่ชัดเจนว่ามีเอกภาพเข้าใจง่ายแล้วเนี่ย เวลาที่คนที่จะเป็นผู้ดำเนินรายการหรือว่าคนที่จะเป็นคนที่อ่านบทในสารคดีอันนั้นมันก็จะสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันนะคะโดยที่การกำหนดโครงเรื่องก็ต้องมีการกำหนดในเรื่องของสัดส่วนด้วย สัดส่วนของเรื่องคืออะไร เอ่อนึกนึกถึงวิธีการในการเขียนปกติของอาจารย์ทุกท่านอาจารย์ทุกท่านก็ต้องผ่านในเรื่องของการเขียนโครงการมาอยู่แล้วที่จะต้องมีเรื่องของบทนำเนื้อเรื่องสรุป ใจความของท่านในการเขียนบทวิทัศน์ก็เช่นเดียวกันถ้าท่านไปเกริ่นเรื่องสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อเรื่องอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสรุปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าไอ้คำนั้นมันเยินเยอะ ถูกต้องไหมคะอาจารย์ดังนั้นในเวลาที่เราเนี่ยแบ่งสัดส่วนอันนี้บัวบัวถือว่าเออเป็นเบื้องต้นของการเขียนนะคะในเรื่องของการเขียนโครงการโดยปกติแล้วเนี่ย เราจะมีการเอ่อเขียนในโปรยคำนำสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้น้ำหนักในส่วนของเนื้อเรื่อง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่หรืออาจถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่เหลือก็จะเป็นส่วนของสรุป นะคะดังนั้นในส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่อาจารย์เวลาที่เขียนบทของท่านเองในบทสื่อวิดีทัศน์ท่านต้องกำหนดแล้วค่ะว่าคำนั้นที่ท่านจะโปรยเรื่องเข้าไปสู่ในเรื่องของท่านเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ต่อมาค่ะเป็นเรื่องของการเขียนบทร่างหรือ outline script หลังจากที่อาจารย์ทุกท่านได้เขียนในเรื่องของโครงร่างเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อเห็นภาพแล้วเนี่ยเราควรจะมีการเขียนโครงร่างว่า บทแบบนี้ภาพที่จะมา คิดเป็นภาพนะคะบทแบบนี้คิดเป็นภาพคิดแบบไหนเป็นการกำหนดสคริปต์โดยรวมของงานว่า สองนาทีสามนาทีในแต่ละช่วงควรจะวางภาพแล้วก็บทให้มันคู่กันสอดคล้องกันแบบไหนทำลักษณะนี้ค่ะจนกระทั่งจบบทของวิดีทัศน์ของอาจารย์ท่านเองนะคะและหลังจากนั้นพอหลังจากที่ท่านได้วางโครงร่างบทแล้วก็ค่อยมาลงในรายละเอียดของบทที่สมบูรณ์ในเรื่องของเอ่อการเขียนบทโบอยากจะให้ความสำคัญในเรื่องของขั้นตอนการเขียนถ้าเขียนได้ชัดเจนไม่สับสนมีเอกภาพ นั่นแปลว่าในเรื่องของ agenda ในเรื่องของวัตถุประสงค์ในการที่จะสื่อสารเรื่องเรื่องนั้น ที่ออกไปจะบรรลุตามตามเป้าหมายที่เราอยากจะสื่อสารออกไปเพราะมันตรงกับวัตถุประสงค์ของเรานะคะ ในการเขียนพล็อตเรื่องค่ะก็คือต้องมีการคิดพล็อตเรื่องก่อนว่าพล็อตเรื่องที่เราอยากจะนำเสนอคือแบบไหน จุดประกายของการคิดพล็อตเรื่องคุณต้องคิดเป็นภาพให้ได้ อยากจะเล่ามองเป็นภาพสิว่าคิดพล็อตเรื่องจะเล่าแบบไหนให้น่าสนใจ ลำดับต่อมาจะเป็นเรื่องของลำดับเหตุการณ์ที่อยากจะเล่าให้เขาฟัง ภาพยนตร์เห็นไหมคะว่าเขาสอนอะไร ถ้าเราทำ production หรือเราเป็นนักสื่อสารณวันนี้แล้วสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ลองคิดดูนะคะเขาสื่อสารลำดับเหตุการณ์คิดพล็อตเรื่อง ถูกต้องไหม ย้อนกลับมาเรื่องตัวเองค่ะ วิธีการในการเขียนบทของตัวเองก็เช่นเดียวกันคิดพล็อตเรื่องว่าเราอยากจะนำเสนอแบบไหนเรื่องราวเป็นแบบไหนใครเป็นคนเล่า การลำดับเหตุการณ์ลำดับอะไรก่อนหลังและหลังจากนั้นก็ค่อยมาเขียนบท วีดิทัศน์ของเราหรือบทถ่ายทำที่เราจะเรียกกันว่าเป็น shooting script ที่จะมีทั้งภาพและมีทั้งบทที่จะเขียนให้ละเอียดชัดเจนที่สุดแล้วก็จากนั้นก็จะมีการทำ storyboard ค่ะ การทำ storyboard ก็เหมือนกับการทำหนังโฆษณาบุขอเป็นเป็นเป็นให้เห็นภาพว่าเวลาที่เราจะไปลงพื้นที่จริงบางครั้งเราอาจจะนึกภาพไม่ออกเราอาจจะวางจินตนาการไว้ก่อนว่า บทแบบนี้คิดเป็นภาพแบบนี้ ในความยาวสองนาทีสามนาทีของเราสมมุติแตกเป็นช็อตกว้างๆได้สักประมาณสามสิบช็อตเหมือนช่องการ์ตูนค่ะอาจารย์ เคยอ่านการ์ตูนไหมคะ นึกถึงการ์ตูนเข้าไว้การ์ตูนเล่มละห้าบาทเล่มละยี่สิบแล้วกันอะแล้วแต่ ช่องการ์ตูนเหมือนกับ storyboard ที่เรากำลังจะถ่ายหนังเพียงแต่ช่องการ์ตูนน่ะมันหยาบกว่าแต่ช่อง storyboard เนี่ยจะละเอียดหน่อยนึงในการที่จะเล่าว่าลำดับเหตุการณ์ที่อาจารย์เขียนบทเล่า ตั้งแต่ต้นเรื่องไปยังท้ายเรื่องเนี่ย ภาพที่ออกมามีอะไรบ้างอยากจะเล่าอะไรบ้างนะคะและลำดับต่อมาสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการระบุในเรื่องของฉากตอนแต่ละอันสถานที่สถานที่นั้นเรื่องนั้นจะเล่าที่ไหนในเรื่องของการเขียนบทก็คือเราจะต้องมีการ intro เล่าเรื่องส่วนของที่จะบอกจะเล่าต้องเกริ่นก็สักนิดนึงแต่ว่าเราจะทำเป็นเหมือนกับการเล่าเรื่องเลยๆไปเรื่อยๆมันไม่น่าสนใจเราต้องมีจุดไคลแม็กซ์จุดแก่นของเรื่อง จุดที่เปิดเผยที่สุดของเรื่องเหมือนอย่างสักครู่ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับวัยรุ่นนะคะที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมถ้าเราเล่าเรื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆว่าเอออัตราส่วนของคนที่แบบว่าท้องก่อนแต่งนู่นนี่นั่นมันก็เท่านั้นแต่ถ้ามีจุดไคลแม็กซ์ว่ามีนักศึกษาหรือมีนักเรียนแล้วก็มาเล่าในสิ่งที่เขาได้เกิดขึ้นเป็นจุดไคลแม็กซ์จุดเปลี่ยนชีวิตเขามันทำให้สื่อตัวนั้นน่าสนใจขึ้นในบทของวิดีทัศน์ และสุดท้ายก็จะเป็นส่วนสรุปค่ะหลังจากที่พูดมาทั้งหมดแล้วสรุปสุดท้ายที่เราจะตบเข้าประเด็นคืออะไรนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเขียนบทโดยรวมแล้วโดยรวมๆนะคะของสิบข้อนี้หัวใจของมันค่ะ ต้องมีธีมเรื่อง ที่ดีพอมีธีมเรื่องที่ดีมันก็จะเป็นโครงเรื่องที่ดีพอเป็นโครงเรื่องที่ดีมันก็จะสอดคล้องกันค่ะก็จะมีมันก็จะกลายเป็นรูปแบบของบทที่ดีเพราะว่ามันได้มีการสื่อสารที่ชัดเจนจากวัตถุประสงค์จากธีมเรื่องจากการวิเคราะห์ปัญหาที่อาจารย์ทุกท่านได้เค้นได้คิดเป็นลำดับมาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะและจนกระทั่งพอบทของท่านเนี่ยสมบูรณ์แบบท่านส่งต่อไปค่ะไปยังฝ่ายตัดต่อภาพถ่ายภาพในเรื่องของการเลือกเสียงเพลงที่จะเหมาะสมกับตัวบทของท่านมันก็จะมีความ smooth ต่อเนื่องสอดคล้องกันไปนะคะแล้วในเรื่องของ การผลิตด้วยเนี่ย คนที่เป็นคนเขียนบทก็จะสามารถที่จะเข้าใจอย่างลึกซึ้งได้ดีว่าสิ่งที่เขียนกับภาพที่ออกมาสัมพันธ์ถูกต้องกันกับภาพที่ท่านคิดเอาไว้หรือเปล่านะคะ ทีนี้ในเรื่องของบทในการเขียนบทเนี่ยนะคะจริงๆเอ่อมันจะมีหลักๆที่เราใช้กันอยู่ก็คือในเรื่องของการเขียนแบบสมบูรณ์แบบเขียนแบบบทโทรทัศน์แบบสมบูรณ์แบบการเขียนบทที่สมบูรณ์นั้นก็คือท่านจะเห็นว่ามันจะมีอยู่สองช่อง ช่องซ้ายช่องขวา ช่องซ้ายมือคือภาพช่องขวามือคือเสียง เสียงคือบท ที่จะอธิบายที่จะเล่า นะคะส่วนช่องด้านซ้ายมือที่เป็นภาพก็คือท่านคิดจากบทของท่านเป็นภาพอะไร อย่างในตัวอย่างที่เอามาให้ดูนี่นะคะก็จะเป็นในโครงการที่ว่าเราเนี่ยไปสัมภาษณ์กับทางคุณหมอในเรื่องเกี่ยวกับ การปรับปรุงคุณภาพโรงพยาบาลนะคะซึ่งในบทเนี่ยของเสียงเนี่ยก็จะมีการโดยสรุปนะคะอันนี้ก็คือบัวก็จะมีการเล่าว่าเนี่ยในเรื่องของตั้งแต่มีการประกาศใช้หลักประกันที่ผ่านมาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา เรามีการเกริ่นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นของการประกันสุขภาพในเรื่องของโรงพยาบาลต้องรับจากหน้าที่ของคนที่เยอะแยะมากมายและมีการต่อคิวมากมาย พอคิดเป็นภาพ ภาพที่ออกมามันก็จะกลายเป็นภาพโรงพยาบาลภาพหน้าโรงพยาบาลภาพคนที่ต่อคิวรอหน้านิ้วคิ้วขบวดมันเป็นแบบนั้นในภาพของการคิดจากบทเป็นภาพและเขียนเป็นบทที่สมบูรณ์เนี่ยมันจะช่วยทำให้ทุกท่านเนี่ย ทำงานแล้วสอดคล้องกันกับการทำงานขั้นต่อไปนะคะ ลำดับต่อมาค่ะ จะมีตัวอย่างที่ที่ให้ดูแบบหลากหลายถ้าเกิดสมมุติว่าบางครั้งเนี่ยเวลาจำกัดแล้วก็แบบเขียนแบบอ่ะย่อลงมาหน่อยนึงก็จะเป็นการเขียนแบบกึ่งสมบูรณ์ซึ่งก็จะอยู่ในหน้าถัดไปในกึ่งสมบูรณ์นี่นะคะก็คือในส่วนของของรายละเอียดจะ ย่อลงมาหน่อยนึงแต่หลักการในการที่จะบอกในบทก็ยังคงเดิมอยู่คือในเรื่องของบทว่าเสียงผู้ดำเนินรายการใครพูดอะไรในเรื่องของคุณหมอที่จะสัมภาษณ์ประเด็นอยู่ตรงไหน จะพูดประเด็นอะไรยังมีชัดอยู่ในช่องทางด้านขวามือส่วนช่องทางด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นลำดับภาพที่จะบอกว่าภาพนั้นจะมีเป็นแบบหนึ่งช็อตเป็น ช็อตแบบ ภาพ close up หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถัดมาค่ะในเรื่องของ storyboard ที่เมื่อกี้บัวบอกว่าให้อาจารย์ทุกท่านลองจินตนาการถึงการ์ตูนของของของท่านเวลาถ้าท่านเคยอ่าน นี่คือ storyboard จริง บทวีดิทัศน์สมมุติว่างานจะมีสักสองนาทีสามนาทีหรือห้านาทีแปดนาทีก็แล้วแต่ปกติแล้วเนี่ยเราจะมีการร่าง ร่างว่าในแต่ละอันจะถ่ายที่ไหนถ่ายแบบไหนภาพที่ออกมาเป็นแบบไหนเพื่อที่จะให้เห็นภาพตรงกันกับทั้งทีมงานคนที่ถ่ายทั้งคนที่เป็นคนเขียนบทเองทั้งในจุดของว่าตรงไหนที่จะดึงประเด็นโคสอัพหน้าคนแล้วก็มาสัมภาษณ์ต่างๆนานานะคะ ในเรื่องของ ขั้นต้นเมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปก็จะเป็นในเรื่องของการเขียนบทโดยภาพรวมทั้งหมดนะคะทีนี้พอเขียนบทเรียบร้อยแล้ว เราจะเริ่มมาลงมือในการวางแผนการถ่ายแล้วค่ะ ในการวางแผนการถ่ายทำ เอ่อ เราก็จะมีเขาเรียกว่ากระบวนการคิด ลำดับนะคะก็จะต่อยอดกับกับไอ้ส่วนต้นที่เราคิดไปในเรื่องของการเขียนบทก็คือในเรื่องของการวางแผนการถ่ายว่าวัตถุประสงค์ที่เราทำวิดีโอหรือว่าเราทำสื่อวิทัศน์อันนี้วัตถุประสงค์ทำเพื่อให้ใครทำไมถึงต้องทำเพราะมันจะสอดคล้องกับสถานที่ที่เราจะลงพื้นที่ในการที่จะไปถ่ายทำกลุ่มเป้าหมายของเราคืออะไรในการลำดับขั้นตอนการทำงานจะทำจัด ถ่ายทำเมื่อไหร่สถานที่เมื่อไหร่ยังไงนะคะแล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับ สถานที่ในการที่เราจะลงไปลงพื้นที่ในการถ่ายทำแต่ละที่จะไปที่ไหนจะไปอย่างไร แล้วในเรื่องของการกำหนดผู้รับผิดชอบในแต่ละขั้นตอนคือใครอย่างไรการกำหนดงบประมาณค่าใช้จ่ายจะเป็นแบบไหนอันนี้คือโดยลำดับขั้นตอนในเรื่องของการทำงาน เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น จะมีเหมือนรู้สึกว่าจะมีเรื่องของอาจารย์ท่านหนึ่งที่ ขอแชร์กันนะคะก็จะเป็นเรื่องของที่ จังหวัดโคราชหรือเปล่าคะอาจารย์ที่ทำเรื่องของการทอเสื่อกากลายกิจใช่ไหมคะบุ๊โทษทีนะคะถ้าบุ๊พูดชื่อผิด เสื่อกัดเสื่อกกลายขิดใช่ไหมคะ สมมุติว่า อาจารย์เนี่ยอยู่จังหวัดโคราชแล้วสมมุติว่าสมมุติเฉยๆนะคะว่าอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดโคราชที่อำเภอนี้มันเป็นอำเภอที่ห่างไกล แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ การวางแผนในการถ่ายทำเป็นสิ่งที่สำคัญเราต้องวางแผนถึงขนาดที่ว่าเราจะไปถ่ายในสถานที่ช่วงเวลาไหนระยะเวลาเท่าไหร่การเดินทางเป็นแบบไหนใครที่จะเป็นคนที่จะประสานงานกับคนในพื้นที่ในเรื่องของการที่ลงพื้นที่ในการสัมภาษณ์เราจะไปสัมภาษณ์ใครเราจะติดต่อใครดังนั้นในเรื่องของการวางแผนการถ่ายทำจะช่วยในเรื่องของระยะเวลาการทำงานที่ชัดเจนและงบประมาณที่ไม่บานปลายอันนี้เป็นต้นอันนี้คือเล่าในลักษณะที่ว่าถ้าอาจารย์จะต้องไปทำในต่างพื้นที่แต่ถ้าทำในพื้นที่เราก็สามารถที่จะมีสโคปในการวางแผนงานแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะให้ชัดเจนในเรื่องของระยะเวลาในการทำงานมากยิ่งขึ้น